สวัสดีครับทุกๆคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับแล้วก็รายการที่จะมาเติมเต็มรสชาติวันเสาร์ให้กับทุกคนครับรายการ Saturday Sauce ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Saturday Sauce นะครับถึงแม้ว่าในวันนี้นะฮะจะเป็นวันอาทิตย์ครับมัน Saturday ตรงไหนเอาเป็นว่าอย่าไปซีเรียสกับมันครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยทุกๆคนก็ได้พักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ให้รายการ Saturday Sauce นะครับอยู่เป็นเพื่อนกับทุกๆคนครับและในวันนี้ครับถึงแม้ว่ารายการ Saturday Sauce เนี่ยจะเคยออกตัวไปว่าเราจะไม่ทำเรื่องราวของความสยองขวัญและก็ความน่ากลัวในรายการ Saturday Sauce ครับแต่เนื่องจากในช่วงของเดือนนี้นะครับอย่างที่นิกได้บอกไปว่าเดือนนี้เป็นเดือนของเทศกาลสยองขวัญแล้วก็ทางช่อง Nickymouth นะครับก็จัดธีมเดือนนี้เนี่ยให้มันเป็นธีมของ Spooky Month ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวทั้งเดือนเลยครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสยองขวัญดังนั้นวันนี้ บรรยากาศสยองขวัญมาคุณผู้ชมครับในวันนี้นิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Rule of Horror กฎสยองขวัญซึ่งนิกเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยน่าจะเคยฟังกันใช่ไหมครับแล้ว Rule of Horror เรื่องหนึ่งครับที่เป็นฝีมือคนไทยนะฮะที่กำลังโด่งดังแล้วก็ เป็นที่พูดถึงกันอยู่มากในขณะนี้นะครับมันก็คือเรื่องของกฎสิบเก้าข้อของหอพักหญิงที่มีชื่อว่า หอพัก ประภาพิศครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานการเขียนของคุณ MiLd Ppm ครับซึ่งนิกจะทิ้งลิงก์ Facebook ของคุณ Mild ต้นฉบับเอาไว้นะครับเรื่องราวของกฎสิบเก้าข้อในการเข้าพักกับหอพักหญิงประภาพิศนั้นสยองขวัญมากๆครับแต่ในวันนี้ครับหอพักอีกหอหนึ่งที่อยู่ข้างหลังหอพักประภาพิศครับมันมีความสยองขวัญไม่แพ้กันฮะวันนี้ครับนิกมีความยินดีที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับหอพักสาขาสองของหอพักหญิงประภาพิศเพราะหอพักนี้มีชื่อว่า หอพักหญิงประภาพังเดี๋ยวก่อนครับ <laughs> ก่อนที่เราจะทำการเปิดหอพักหญิงประภาพังให้ทุกคนเข้าไปรู้จักเนี่ย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับคลิปนี้นะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนิกกี้เม้าท์นะฮะเอาละครับนิกเชื่อว่าทุกคนก็คงจะพร้อมกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปรู้จักกับหอพักหญิงประภาพังกันได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหอพักหญิงประภาพังนั้นจริงๆแล้วเราก็มีกฎในการเข้าพักซึ่งเป็นกฎพื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในวันนี้ครับเรามีกฎอีกสิบเก้าข้อซึ่งเป็นกฎที่เพิ่มเติมมาจากกฎพื้นฐานครับผมและกฎเหล่านี้จะสยองขวัญแค่ไหนนิกจะขออ่านให้ฟังครับเรียนผู้เช่าหอพักหญิงประภาพังหอพักหญิงประภาพังเป็นสาขาย่อยของหอพักหญิงประภาพิศ ซึ่งหอของเราตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของหอพักหญิงประภาพิศกฎในการอยู่อาศัยทั่วไปของหอพักจะถูกแปะเอาไว้ที่ประตูด้านหน้าแต่ตามที่ได้บอกไปในรายละเอียดของสัญญาการเข้าพัก หอพักของเรามีราคาที่ถูกเหมือนให้พักฟรีเฮ้ยเพราะนอกจากหอพักหญิงประภาพิศจะมีผีสิงแล้วหอพักประภาพัง ก็มีผีครอบครองอยู่ด้วยเช่นกัน ทางหอพักจึงจำเป็นต้องออกกฎปฏิบัติเพิ่มเติมนอกจากกฎปฏิบัติทั่วไปของหอพักเพื่อให้ผู้เช่าอยู่ที่นี่ได้อย่างสะดวกสบาย กฎข้อที่หนึ่ง ถ้ามีคนมาเคาะที่ประตู คุณควรมองที่ตาแมวก่อนว่ามีคนมาเคาะจริงๆหรือไม่ หากคุณมองไม่เห็นใคร จงอย่าเปิดประตู และให้พูดออกไปว่า
ขับรถไปแล้วเหรอ อ๋อ
และเพื่อความมั่นใจ ตะโกนถามซ้ำไปอีกครั้ง
นางเสือดาว
แล้วคุณก็จะปลอดภัยแต่ถ้าคุณเผลอเปิดไปแล้ว คุณจะเริ่มได้รับการร้องเรียนจากหลายๆห้องว่า พวกเธอเริ่มมีอาการเหมือนกับโดนผีอำ ซึ่งมีวิธีการแก้ไข ที่คุณเท่านั้นจะต้องเป็นผู้กระทำวิธีนั้นก็คือการเดินไปเคาะประตูห้องคนอื่น แล้วพูดคำว่า
มิสทีนมาแล้วค่ะ
กฎข้อที่สอง สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ที่ชั้นหนึ่ง แนะนำให้เอาตะเกียบหรือดินสอมาวางไว้ใกล้กับตาแมว เนื่องจากมีกล้องวงจรปิด เคยจับภาพวิญญาณที่ยืนเอาตาแนบกับตาแมวของห้องผู้ที่เข้าพักได้ จากรายงานของผู้ที่มองผ่านตาแมวออกไป จะพบกับดวงตาอีกด้านหนึ่ง ที่กำลังจ้องออกมาหาตนขอแนะนำว่า ให้นำตะเกียบ หรือดินสอที่เตรียมไว้ แหย่ออกไปทันที และไม่ต้องตกใจหากคุณจะได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน จงจำไว้อย่าเปิดประตู กฎข้อที่สาม ในทุกคืนวันศุกร์อย่าปล่อยให้เตียงที่เหลือในห้องว่างเพราะว่าพวกเขาที่อยู่ข้างนอก จะพากันมาหาเตียงที่ยังว่างอยู่ทางหอพักขอเสนอวิธีการแก้ที่ได้ผลที่สุดคือการเขียนป้ายแปะเตียงที่ว่างไว้ว่า กรุณาจ่ายเงินก่อนนอนบนเตียงนี้ หรือถ้าคุณกล้าพอ ก็ฉี่รดที่นอนไปเลย จะได้ไม่มีอะไรมานอนเป็นเพื่อนคุณได้อีก <laughs> กฎข้อที่สี่ ในระหว่างที่คุณกำลังเดินขึ้นบันได ให้คุณพยายามฟังเสียงฝีเท้าของตัวเองเอาไว้ให้ดีอาจจะมีเสียงรองเท้าส้นสูงจากด้านหลังก้าวตามจังหวะก้าวของคุณอย่างพอดีถ้าคุณหยุดเดินเสียงนั้นก็จะหยุดด้วยน่าแปลกใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องตกใจไปครับหอพักหญิงประภาพังมีทางแก้ให้กับคุณครับเพียงแค่คุณหยุดนิ่งแล้วตะโกนออกไปว่า จากนั้นเสียงเดินนั้นก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอยข้อสำคัญก็คืออย่าพยายามเดินกลับห้อง ถ้าหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณแล้วและคุณ ยังไม่ได้ทำตามที่เราบอกและเราขอแนะนำให้คุณวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด เพราะผีที่ใส่รองเท้าส้นสูงจะวิ่งตามไม่ทัน และคุณอาจจะได้ยินเสียงผีตกบันไดก็ได้กฎข้อที่ห้า ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไม่บ่อยนักแต่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่สุดหากคุณกำลังสระผมอยู่และพบว่าน้ำที่ไหลออกมานั้นเป็นสีเลือดและบางครั้งอาจเลวร้ายถึงขนาดที่มีเส้นผมของคนอื่นห้อยลงมาแตะที่หลังมือของคุณจงอย่าได้กรีดร้องและอย่ามองขึ้นไปบนเพดานเพราะนั่นไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น วิธีแก้นั้นไม่ยากนักเพียงแค่คุณหยิบแชมพูพร้อมกับครีมนวด ส่งขึ้นไปให้สิ่งที่อยู่บนเพดาน โดยที่ไม่ต้องมอง พร้อมกับพูดออกไปว่าให้ไปเลยไม่ต้องเอามาคืนทีหลังก็หัดซื้อเองซะบ้างเพียงเท่านี้สิ่งนั้นก็จะไม่มารบกวนคุณอีกกฎข้อที่หก ที่บันไดทางขึ้นนั้นมีกระจกแบบ full length ตั้งอยู่อย่าพยายามจ้องมองมันนานนักเพราะมีเรื่องเล่าว่าถ้าคุณจ้องไปที่กระจกตอนตีหนึ่งถึงตีสามคุณจะรู้สึกง่วงนอนและเรื่องที่บอกไว้ว่ามีคนนอนสลบอยู่จนถึงเช้าอันที่จริงนั้นมันเกิดจากการที่เขาจ้องกระจกอยู่นานเกินไปครับจ้องนานจนหลับไปเองแล้วก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรครับกฎข้อที่เจ็ด หากว่าคุณเป็นประจำเดือนและมีขยะเป็นผ้าอนามัยที่ใช้แล้วเราแนะนำว่า ให้คุณเอาขยะไปทิ้งข้างนอกให้ไวที่สุดหรือไม่ ให้ซื้อผงหมาล่าหรือพริกกะเหรี่ยง มาโรยเอาไว้ในพื้นที่ถังขยะเพราะในตอนกลางคืน อาจมีอะไรบางอย่าง มารื้อถุงขยะเพื่อจะกินสิ่งที่อยู่ข้างในและขอให้คุณจงรู้ไว้ว่า เขาคนนั้น ไม่กินเผ็ด กฎข้อที่แปด ในหอประภาพังมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันมีชื่อว่าพริเซล่า คุณจะเล่นอะไรกับมันก็ได้ แต่คุณห้ามแกล้ง หรือทำร้ายมันเด็ดขาด พริเซล่าเคยมีเจ้าของเป็นหญิงชราคนหนึ่ง แต่เธอเสียชีวิตไปแล้ว จากการโดนพริเซล่างับที่หู จนเป็นบาดทะยัก ในบางครั้งคุณอาจจะเห็นหญิงชราคนนั้น นั่งหันหลัง และงับหูพริเซล่าเพื่อเป็นการแก้แค้น การเข้าไปใกล้เธอในตอนนั้นไม่ได้เกิดผลเสียอะไร นอกจากที่หญิงชราคนนั้นจะเลือนหายไปเอง กฎข้อที่เก้า สิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดในหอนี้คือคราบดำที่เหมือนกับหน้าของคน ซึ่งจะปรากฏในห้องใดห้องหนึ่งเสมอ โดยปกติแล้ว มันจะเกิดขึ้นบนผนังปลายเตียงในทุกๆวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกของเดือน ถ้าหากมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ขอให้คุณอย่าตกใจไป ให้คุณรีบไปนำธูปมาจุด พร้อมกับถูไปที่ผนังเบาๆ ถ้าคุณโชคดีพอ คุณจะได้เห็นตัวเลขอย่างน้อย สองถึงสาม ตัว ปรากฏอยู่บนผนัง และถ้าคุณนำเลขนั้นไปเสี่ยงโชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ นั่นคือ คุณจะถูกหวย แดก เพราะนี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ผีหลอกนั่นเอง กฎข้อที่สิบ หอพักแห่งนี้มีความยินดีให้ผู้เข้าพักนำของศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุทางศาสนาเข้ามา คุณสามารถสวดมนต์ในหอพักนี้ได้ สวดไปเถอะ เพราะการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดี กฎข้อที่สิบเอ็ด ประกาศตรงถึงห้อง สองศูนย์สาม และห้อง สองศูนย์ห้า เราจำเป็นต้องชี้แจงเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งตั้งแต่แรกว่า ห้อง สองศูนย์สี่ ไม่มีคนอยู่ นานๆทีคุณอาจจะได้ยินเสียงเล็บขูดที่ประตูหรือผนังห้อง อันที่จริงแล้ว เสียงนั้นเกิดมาจากพริเซล่า แมวที่ไปฝนเล็บที่ผนัง และวิ่งจับหนูในห้องนั้น ดังนั้นอย่ากลัวจนเวอร์ อย่าฟาดไปที่ผนัง เพราะพริเซล่าจะไม่จับหนู และหนูจะวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องของคุณแทน แต่ว่าก็ว่าเถอะ อันที่จริงแล้วคนที่เคยอยู่ห้อง สองศูนย์สี่ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่าสงสาร เธอแค่โชคร้ายและตายอยู่ในห้อง เนื่องจากรูมเมทของเธอเผลอล็อกประตูจากด้านนอก และเธอต้องตกใจ เพราะว่าหนูวิ่งขึ้นมาบนเตียงที่เธอนอนอยู่ เธอไม่สามารถวิ่งหนีออกไปไหนได้ ด้วยความตกใจสุดขีด เธอจึงช็อกจนเสียชีวิต ถ้าหากคุณได้ยินเสียงร้องไห้ วิธีแก้ที่ดีที่สุด นั่นคือใช้กุญแจที่ทางหอพักซ่อนไว้ที่กระถางต้นไม้ เปิดห้องเข้าไปและโยนถาดกาวดักหนูเข้าไปด้วยหนึ่งกล่อง คุณอาจสัมผัสได้ว่ามีลมเย็นๆพัดออกมา ซึ่งนั่นคือคำขอบคุณของเธอ แต่อย่างไรก็ตาม เสียงร้องไห้นั้นจะเกิดขึ้นอีกในวันถัดมา ทางหอพักแนะนำให้ซื้อกาวดักหนูเตรียมไว้หลายๆกล่อง ถ้าขี้เกียจไปร้านสะดวกซื้อ ก็สามารถซื้อได้ที่ออฟฟิศของผู้ดูแล ทางหอกำลังลดราคาอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงบัญชีแล้วก็จ่ายสิ้นเดือนได้ กฎข้อที่ สิบสอง อย่ามองไปที่ด้านหลังของตู้กดน้ำ ในบางครั้ง ถ้าคุณพลาดทำเหรียญตกไปที่ด้านหลัง อย่าก้มลงไปเก็บเด็ดขาด ห้าบาท สิบบาทก็ปล่อยมันเถอะ เพราะถ้าคุณก้มมองลงไป คุณจะได้เห็น กบยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ตู้กดน้ำกำลังจ้องกลับมาหาคุณ กฎข้อที่ สิบสาม ถ้าหากว่าคุณเดินไปที่ชั้นสาม แล้วจู่ๆหลอดไฟก็กระพริบติดติดดับดับๆ และคุณรู้สึกได้ว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงห้องสักที และเลขห้องก็กลายเป็นตัวเลขแปลกๆ ขอให้คุณใช้วิธีการกลั้นหายใจ และเดินให้เร็วที่สุด โดยที่ห้ามวิ่งไปจนสุดทางเดิน แล้วคุณจะพบว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ทางหอพักแนะนำว่าให้คุณฝึกการกลั้นหายใจแล้วเดินเร็วๆในทุกๆเช้า เพื่อเตรียมความพร้อมกับการรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะจ๊ะ กฎข้อที่ สิบสี่ ขอให้ผู้เช่าระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารค้างคืน ที่วางเอาไว้ในภาชนะเปิด ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ที่รสชาติมันแปลกไป เพราะมันบูด และถ้ายังจะงกกินเข้าไป ก็จะทำให้ท้องเสีย อาเจียน กินของบูด อย่าโทษผีโทษสาง กฎข้อที่ สิบห้า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเรื่องสยองขวัญและเรื่องลี้ลับ ทางหอพักแนะนำว่าให้คุณเปิดช่องนิกกี้เม้าท์เปิดดังๆ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนฟังด้วย ผีจะไม่มากวนคุณหรอก เพราะผีก็กำลังเปิดช่องนี้ดูเหมือนกัน กฎข้อที่ สิบหก ห้ามคุณเอ่ยปากชมดอกลีลาวดีที่อยู่ในสวน ด้วยคำว่า สวย เพราะว่าจุดที่ตั้งของต้นลีลาวดีต้นนี้ เคยมีหญิงสาวคนหนึ่ง ผูกคอตาย แต่เธอไม่ได้ตายเพราะการผูกคอ เธอตายเพราะว่า ระหว่างที่เธอปีนขึ้นไปบนต้นไม้นั้น มดแดงคันไฟ ได้กัดเข้าที่มือของเธอ ทำให้เธอตกลงมาทับกับหมาจรจัดที่อยู่ใต้ต้นไม้ และมันก็กัดเธอ แต่เธอก็ยังไม่ตาย ด้วยความที่เธอเป็นนักสู้ เธอปีนขึ้นต้นไม้ไปอีกครั้ง เพื่อหวังจะผูกคอตายให้สำเร็จ คราวนี้เธอแขวนคอกับถุงน่องตาข่าย แต่เนื่องจากน้ำหนักตัวของเธอมากจนเกินไป ถุงน่องดันขาด ทำให้เธอตกลงมาจนเสียชีวิต การชมดอกลีลาวดีว่าสวย จะทำให้เธอคิดว่าคุณไปชมเธอ และเธออาจจะติดตามคุณกลับมา ก็ได้ กฎข้อที่ สิบเจ็ด ฝั่งตรงข้ามของหอพักประภาพัง ถ้าคุณสังเกตให้ดี จะมีหอพักสีม่วงตั้งอยู่ หากคุณเผลอมองไปที่ตึกนั้นแล้วพบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังโบกมือให้คุณอยู่ที่ระเบียง และไม่ว่าเขาจะหล่อแค่ไหน ขอให้คุณอดกลั้นใจเอาไว้ และทำเป็นมองไม่เห็นเขาซะ เพราะถ้าเขาถูกใจคุณ เขาจะยื่นมือออกมา และทำท่าชี้นิ้วจากล่างขึ้นบน เพื่อนับว่าคุณอยู่ที่ชั้นไหนก่อนที่ร่างของเขาจะเลือนหายไป จงจำไว้ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ ถ้าหากคุณโดนชายคนนั้นชี้นิ้ว ในคืนนั้นให้คุณล็อกประตูและหน้าต่างทุกบาน ปิดม่านให้มิดชิด ที่สำคัญเก็บเครื่องสำอางทุกชิ้นของคุณไว้ในตู้เซฟที่ทางหอพักเตรียมไว้ให้ ล็อกมันให้ดี เพราะหลังจากนั้นคุณจะได้ยินเสียงทุบประตูหน้าต่าง อย่าตกใจ ให้คุณมีสติที่สุดพักสวดมนต์ก่อน เพราะสิ่งเดียวที่คุณต้องทำนั่นคือการตะโกนออกไปว่า
อีกระเทยมึงไอ้อีกระเทย
หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆจะกลับสู่สถานการณ์ปกติ เคยมีผู้เช่าที่ไม่ได้ทำตามคำแนะนำ ปรากฏว่า เช้าวันต่อมาเครื่องสำอางในห้องพัก หายจนหมดเกลี้ยง ถือว่าหอพักเตือนแล้วนะจ๊ะ กฎข้อที่ สิบแปด ถ้าคุณสังเกตดีๆ ในออฟฟิศของผู้ดูแลจะมีรูปปั้นตุ๊กตา A E I O U หยุดตั้งอยู่ และถ้าหากคุณพบว่ารูปปั้นนี้ไปปรากฏอยู่ที่ห้องของคุณ ให้คุณรีบนำมาคืนที่ออฟฟิศผู้ดูแลทันที ในระหว่างที่คุณนำรูปปั้นมาคืนนั้น ควรหาผ้าห่อมาให้มิดชิด เพราะมิฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอกับเสียงแปลกๆ นั่นก็คือ กฎข้อที่ สิบเก้า ข้อนี้มีความสำคัญมาก ค่าเช่าห้องพักมันก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรเลย ถ้าหากผู้เข้าพักอยู่ไม่ครบตามสัญญา ทางหอพักจะไม่คืนเงินนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพักอาศัยอยู่กับหอพักประภาพังของเราครับ สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบเก้า กฎเหล็ก กฎสยองขวัญ เรื่องเล่าแนว Rules of Horror สิบเก้า กฎของการเข้าพักในหอพักหญิงประภาพัง สาขาย่อยของหอพักหญิงประภาพิศ นี่หวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆกับน้องๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆอยากฟังเรื่องราวแนว Rule of Horror หรือว่า Rules of Horror ก็สามารถ Request หรือว่า บอกกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณ MiLd Ppm นะครับ ที่นิกได้นำเรื่องราวของคุณไมค์ต้นฉบับนะครับ มาเป็นไอเดียในการสร้างหอพักหญิงประภาพังขึ้นมาในวันนี้ครับ Saturday Sauce ในวันนี้จะทำให้การอยู่บ้านหรือว่าวันอาทิตย์ หรือว่าวันเสาร์ก็ตามครับ ของเพื่อนๆกับน้องๆนั้น มีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับ ดูแลสุขภาพกันทุกคนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ